เรายินดีต้อนรับอยู่แล้วเดินดูตามสบายครับจะเดินอยู่ทั้งวันผมก็ไม่ว่าครับอย่าเกินเวลาปิดร้านก็พอครับผม
เรียบร้อย เออชอบมีนะลูกค้ามาแบบก่อนปิดร้าน
มีโอ้บ่อยมากเลย
<laughs>
<laughs> บ่อยมากเลยที่เห็นคอนเทนต์นะครับมันคือเรื่องจริงกันแหละ
จริงๆนะไม่ใช่คอนเทนต์นะ <laughs> อยากแนะนำให้ลูกค้าที่ยังไม่เคยซื้อผ้า เขาจะต้องเตรียมตัวยังไงก่อนที่จะมาซื้อผ้าคิดว่า
ควรจะรู้ว่าเราจะตัดชุดอะไรใช้ผ้าอะไรประมาณไหนมาก่อนลองศึกษาเบื้องต้นมาก่อนก็ได้หรือถ้าไม่รู้เลยอย่างเงี้ยต้องก็มาเดินเล่นมาเดินดูมาเดินจับผ้าก่อนว่าชุดประมาณเนี้ยเราอยากได้ feeling เนื้อผ้าประมาณไหนถ้าไม่รู้ชื่อผ้าเลยก็อาจมาเดินมาตามร้านผ้าเลยก็มาเดินจับแล้วก็ถามก็ได้ว่านี่ผ้าชื่ออะไรขายยังไงราคาเท่าไหร่ซื้อปลีกซื้อส่งราคาเท่าไหร่เงี้ยเพราะว่าเราจะมี rate ราคาแบบซื้อปลีกซื้อส่งซื้อยกม้วนเนี่ยมันมีทั้งสาม
อืม
rate เลยก็อยู่ที่ลูกค้าจะซื้อแค่ไหนก็เรายินดีต้อนรับอยู่แล้วเดินดูตามสบายครับจะเดินอยู่ทั้งวันผมก็ไม่ว่าครับอย่าเกินเวลาปิดร้านก็พอครับผม
เรียบร้อย เออชอบมีนะลูกค้ามาแบบก่อนปิดร้าน
มีโอ้บ่อยมากเลย
<laughs>
<laughs> บ่อยมากเลยที่เห็นคอนเทนต์นะครับมันคือเรื่องจริงกันแหละ
จริงๆนะไม่ใช่คอนเทนต์นะ
อย่าลืมครับ SITT Textile มีผ้าหลากหลายอย่างให้ลูกค้าได้เลือกช็อปต้องที่นี่เท่านั้นอยู่ที่ศูนย์การค้า The Palladium World Shopping ครับชั้นสี่ครับโซน C นะแยกประตูน้ำพอดีมีที่จอดรถสะดวกเยอะแยะมากมายครับผมเข้ามาได้เลยเราเปิดทุกวันจันทร์ถึงเสาร์สิบโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นไว้ใจเราได้ครับหรือว่าจะสั่งซื้อออนไลน์ได้ที่ช่องทางออนไลน์ทุกช่องทาง search ได้เลย SITT Textile ขึ้นแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนไปที่ไหนต้องเจอเราครับผมฝากไว้ด้วยครับ
ตอบได้ครับ